สวัสดีครับทุกคนผมซันนี่ On the Rock นะครับ กับ Channel On the Rock Fit ครับ เอ้ย On the Rock Fit Fit นะครับวันนี้อาจจะมีการใช้สำเนียงภาษาอังกฤษให้มันดูมีจริตจะกร้านนิดนึงนะครับ วันนี้เช้าผมไปออกกำลังกายมาแล้วนะครับก็ไปวิ่งจ็อกกิ้งนิดหน่อย กินอาหารเช้าแล้ว จะบอกว่าก่อนจะออกไปออกกำลังกายนะครับ ผมได้ตื่นมาประมาณสักตีสี่นี่แหละตีสี่กว่าตีห้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็มาเปิดดูเรื่องเล่าเช้านี้ได้เห็นอัปเดตข่าวเรื่องของโควิดนั่นแหละนะครับแต่ว่าที่ผมไปสะดุดก็คือผมกำลังเบื่อๆอยู่แล้วอยากหาอะไรทำใช่ไหมครับว่าเราอยู่บ้านไปเจอช่วงหนึ่งของเรื่องเล่าเช้านี้ของวันเนี้ยวันที่ ยี่สิบหก นะครับของเดือนนี้เลยเป็นอาจารย์อดัมเขาเรียกอะไรให้ความรู้ภาษาอังกฤษนะครับเป็นประโยคแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถฝึกได้ แล้วก็เป็นหัวข้อของภาษาอังกฤษที่ไม่ซีเรียสด้วย ภาพแรกเป็นภาพผู้ชายที่กำลังเอาเบ็ดตกปลาเนี่ยตกปลาแต่ไม่ได้ตกในหนองน้ำแต่เป็นการตกปลาในตู้ปลาบ้านตัวเองเอ่ออาจารย์อดัมบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพเขาคือเป็นอาชีพตกปลามั้งหรือว่าทำธุรกิจหรืออะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ยพอเขาไม่ได้ออกไปอะไรข้างนอกเพราะเนื่องจากวิกฤตโควิดเนี่ยเขาก็เลยลงภาพนี้นะครับที่ขึ้นมาเนี่ยที่อาจารย์อดัมอ่านให้ฟังก็คือ I feel sorry for this fish I feel sorry for this fish ถ้าอยากจะปรับผมก็ชอบที่จะแบบลูกเล่นนิดนึงเช่นคำว่า feel คนไทยจะเรียก feel feel เหมือนแบบไม่มี feel เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้มันดูเป็น feel feel มันก็คือสองคำมารวมกัน feel และถ้าเราพูดให้มันเร็วก็เป็น feel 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 ผมใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้ผมลองเวลาดูหนังดูอะไร แล้วก็เอาประโยคพวกนั้นมาลองพูดกับเพื่อนๆฝรั่งที่เราอาจจะรู้จักหรือได้พบเจอบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้คงไม่ได้เจอนะฮะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอเวลาไปสังสรรค์อะไรกันเมื่อก่อนก่อนที่จะมีเรื่องโควิดเนี่ยนะครับ อ่ะ ภาพต่อไปเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเอ่อเหมือนเหมือนทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง คือภาพภาษาอังกฤษที่ขึ้นมาก็คือ his wife is gonna go bananas ครับ อีกทีหนึ่งนะ his wife is gonna go bananas ในประโยคนี้คำว่า bananas ไม่ใช่กล้วยนะครับ แต่ประโยคนี้แปลตรงๆ คือภรรยาเขาจะโกรธมาก หรือแบบภรรยาภรรยาเขาต้องโกรธแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อได้กลับมาเห็นอะไรแบบนี้นะฮะคือเฮียแกก็ไม่ได้ออกไปเจาะถนนที่ไหน ตอนนี้แกก็เลยเจาะพื้นบ้านไปเลยนะครับ เพราะว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ยมันก็ทำในบ้านไม่ได้จริงๆทำในบ้านนี่มันเดือดร้อนไปหมด โอเค ต่อไปผู้ชายคนนี้ที่กำลังบินอยู่นะครับภาษาอังกฤษข้างล่าง I think this pilot has been watching way too much Harry Potter อ่าอันนี้ผมก็พยายามแบบใส่สำเนียงของผมเข้าไปนะครับ เท่าที่ผมจะเข้าใจได้ I think this pilot has been watching way too much Harry Potter ถ้าคำในนี้เหรอ คำในนี้ที่ อ่ะคำว่า pilot แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่อาจารย์อดัมเขาก็เน้นมาในรายการด้วยนะครับ ก็คำว่า pilot เนี่ย ถ้าเป็นคนไทยเราแล้วกันก็จะ pilot pilot นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งหรือว่าสำเนียงที่มันอาจจะใกล้เคียงกับต้นฉบับเนี่ยเขาจะบอกว่ามันต้องเป็น pilot pilot คือคำว่า lot มันต้องเป็น let แทน เออ เหมือน let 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 อย่างเงี้ย ก็ pi กับ let เอามารวมกันเป็น pilot pilot แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันเหมือนสำเนียงเขาคือคำว่า pi มันต้องไม่ใช่ มันต้องไม่ออกเสียงต้นเป็นสูงๆหน่อยเป็น pilot pilot อย่างเงี้ย มันดู มันดูไทยๆหน่อยก็จะเป็น อันนี้แล้วแต่ใครอยากจะใช้นะ pilot pilot แต่ถ้าอยากจะให้มันดู ดูเหมือนต้นฉบับนิดนึงก็คำว่า pi ก็ให้มันดูมี pilot มีมี wave เห็นไหม pilot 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 อย่าลืมตัว T เพราะมันมีตัว T ด้วยนะครับ โอเค ดูภาพต่อไป เจ๊คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาโพสต์ว่านี่คือข้าราชการหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเป็นการ working from home แต่ว่ามันก็เป็นการแค่ล้อเลียนเล็กๆนะครับ ว่าถ้า working from home เนี่ย สิ่งที่อยู่บนหน้าจออาจจะไม่ใช่งาน แต่มันอาจจะเป็นเกม หรือว่าเป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานที่รับผิดชอบอยู่นะครับ ซึ่งในภาพนี้ก็เขียนว่า government employee นะครับ ก็ถ้าเป็นสำเนียงไทยๆหน่อยที่ผมมักจะได้ยินเพื่อนๆแบบพูดกันไม่ผิดนะครับ ก็คือ government employee อ่า แต่มันมี s ด้วยนะ เป็นสำเนียงไทย government employees government employees ก็ได้ หรือจะเป็น government employee ที่มันต่างกันก็คือคำว่า employee กับ employee ก็มันมีตัว L ก็เลยมีคำมีเป็น l l เข้ามาเป็น employee employee employees employees ก็คือมีไอไอพลอยพลอยเนี่ยเข้ามา แต่พอ blend ให้คำมันพูดเร็วๆให้ blend เข้ากันแล้วมันก็จะกลายเป็น employee employees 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 ประมาณนี้นะครับ หรือจะถ้าบอกไม่ไม่ซีเรียสสำเนียงค่ะ ซีเรียสว่าฝรั่งฟังรู้เรื่อง ถ้าอย่างนั้นก็ government employees government employees แต่มันก็จะอาจจะเหมือนฝรั่งที่มาพูดไทยแบบว่า ผมอยากกินข้าว แต่มันผมอยากกินข้าว ผมอยากกินข้าว ผมอยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราไม่ติดตรงนั้นนะ เรามองว่าน่ารักดีก็จัดไปครับ <laughs> มันก็สนุกดี อ่า มีอีกไหมอ่า มีอันนี้อันสุดท้ายแล้วกัน ภาพน่าจะเป็นภาพจากในภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าคนนี้เขาเป็นนักแสดงดังด้วย ภาษาอังกฤษที่ขึ้นมาคือ hold on a second man แต่อันนี้มันดูมีเครื่องหมายตกใจ มันต้องเป็นแบบ hold on a second man อ่า แบบจะให้ดูเหมือนในหนังไงไหมเหมือนเราว่าถ้าเราจะห้ามผู้ชายคนเนี้ยเขาทุบประตูแบบเนี้ย เราก็ต้อง hold on a second man hold on <laughs> โอเค สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นและติดหน่อยก็คือเรื่องคำว่า hold on คือสองคำนี้ถ้าเราไม่ได้ฝึกบ่อยๆ เราก็จะต้องอ่านเป็นแยกคำใช่ไหมครับ ก็จะเป็น hold on a second man hold on a second man ใช่ไหมครับ hold on a second man เพราะว่าเราอาจจะไม่ชินกับการลากคำท้ายของคำแรกเนี่ยมาเชื่อมกับไอ้คำที่สองที่เป็นออกเสียง blend ๆเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าฝรั่งเขาออกสังเกตหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือว่าในหนังอ่ะเขาจะพูดว่า hold on hold on แต่ว่าในคำว่า on ไม่มีตัว d นะครับ ในคำว่า on ก็ไม่ได้เขียน D O N ถูกไหมมันก็เขียนเป็น on แต่ว่าเสียงสุดท้ายที่มาจากคำแรกคือตัว D เนี่ย มันเชื่อมต่อกันมาถึงตัว O แล้วมันก็เลยอ่านเป็น hold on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  เห็นไหมครับ ก็คือจริตไปเลย hold on ประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดตามพวก Instagram ของพวกนักออกกำลังกายหลายคน หรือว่าพวก Instagram ที่เป็นแบบสนับสนุนด้านการออกกำลังกายหรือเกี่ยวกับลงคอนเทนต์เกี่ยวกับฟิตเนสอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งมันตลกดีนะครับ เจอตอนเช้าก็คืออ่ะภาพนี้มาปุ๊บนี่นะครับ คุณก็จะเห็นว่าในภาพนี้มันจะมีไอตัวน้องเขียวๆกับไอตัวขาวๆที่กำลังยก weight อยู่นะครับผมอยากให้จินตนาการ ซึ่งไม่ต้องจินตนาการหรอกเพราะว่าที่นี่เขาเขาเอ่อภาพนี้เขาก็ตั้งใจวาดออกมาหรือทำออกมาเพื่อให้เข้าใจลักษณะนี้แหละคือไอเขียวๆอ่ะคงจะเป็นไวรัสเป็นไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะคำว่าไวรัสถ้าพูดเป็นแบบไทยๆเหมือนไวรัสไวรัส มันไวกับลัสใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งหรือว่าถ้าเป็นใกล้เคียงสำเนียงเขาที่ผมพอจะเข้าใจนะครับ ก็คือ virus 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 vi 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 มันจะไม่ไวรัส มันจะไม่ใช่สระไอวอแหวนแบบนั้น มันจะเป็นแบบ vile vile เอาฟัน เอาฟันเนี่ยโดนกับริมฝีปากฮะ vile virus นะครับ ก็ไอ้เจ้าไวรัสเนี่ย ผมขอพูดเป็นสำเนียงไทยแล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดภาษาประโยคภาษาไทยมาก่อน ผมอยากจะใช้สำเนียงไทย เพราะว่ามันจะแบบแปลกๆไหมถ้าผมแบบว่า เนี่ยคุณจะเห็นตรงนี้ในภาพนะครับ ไอ้น้องเขียวๆเนี่ยมันคือไวรัส แล้วก็ คือมันตลกไหม <laughs> ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราพูดภาษาไทยมาแล้วเนี่ย ก็เราก็สำเนียงภาษาอังกฤษที่เราจะพูดในประโยคภาษาไทยก็พูดไทยไปเลยนะครับ เช่น เห็นน้องเขียวๆนั่นไหมมันคือไวรัส น้องเขียวๆก็เดินเข้ามาในภาพเห็นไหมครับ ก็สั่นๆกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ที่ตัวกำแพง แล้วก็ไอ้ขาวๆนั่นกำลังยกเวทอยู่แบบฮึฮ่าฮ่าอ่ามีฮึฮ่าแล้วก็น้องเขียวๆก็พูดต่อว่า Excuse me I came to infect you <laughs> นะครับ แล้วก็ภาพถัดมาปึ้ง ไอตัวขาวๆก็ยืนขึ้นจากที่กำลัง deadlift อยู่นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไอสีไอตัวขาวนั้นก็วางบาร์ลงนะครับ ซึ่งตัวขาวนั้นผมขออานิยามว่ามันคือเม็ดเลือดขาวของเราละกันนะครับ ครึ่ง finally อ่า finally ก็คือในที่สุดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือคำคำนี้ถ้าแปลตรงตัวมันแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าในบริบทนี้มันแปลประมาณไหน แต่คือมันน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วพอภาพถัดมาปึ้ง ไอ้นี่ก็มามายืนประจันหน้ากับน้องไวรัสเขียวๆนั่น ไอตัวเม็ดเลือดขาวก็พูดว่า bring it <laughs> คือแบบคือ bring it ถ้าแปลตัวตัวมันคือเอามา เอานำมันเข้ามาใช่ไหมครับ ก็คือในบริบทนี้มันคือประมาณว่าแบบนะ มาดิ มา พร้อมแล้ว มาเลย อะไรอย่างเงี้ย ไอ้น้องเขียวๆก็สั่นเก๊กๆๆๆๆเออไอ้ไวรัสเข้ามาก็คือแบบว่า โอ้โห นี่กูต้องสู้กับไอ้นี่เหรอเนี่ย ไวรัสก็ต้องโดนปราบอยู่แล้ว ดูกล้ามคนละส่วน เอ้ยกล้ามคนละคนละเกรดกันเลยนะครับนะครับ การออกกำลังกายหรืออะไรที่ผมเคยแนะนำไปเนี่ย มันคือการสร้างภูมิคุ้มกัน และไอ้เจ้าภูมิคุ้มกันเนี่ย ส่วนหนึ่งของภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือการมีเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงนะครับ ก็อ่าก็ถือว่าเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักขำขันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเนี่ยทำไมเราต้องออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็เพื่อให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงนั่นเอง ก็ขำๆประมาณนี้ครับ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะครับ หาคอนเทนต์สนุกสนุกหรือหากิจกรรมที่สามารถทำได้แล้วพัฒนาตัวเองได้ประเทืองปัญญา แล้วถ้าเผลอๆมันดีกว่านั้นคือมันสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้นี่มันจะยิ่งดีเลยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมมาแนะนำต่อนะครับ สวัสดีครับ
Got the, got the whole spot going up like that. Laid back, hot in the cut like that.